ต่อไปนะคะเราจะหาระดับ Extreme ซึ่งระดับ Extreme เนี่ยเราจะได้รถคันแบบนี้นะคะทุกคน ถ้า Extreme หาง่ายเราจะไปต่อกันที่การหาระดับยากที่สุดเลยโอเคปะกดเลย Extreme ใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้า อันไหนอ่านดูซิ Extreme เนี่ยไม่ได้อยู่พื้นที่ภายนอกและสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้เหรอ ไม่ได้อยู่ที่ภายนอกและอยู่ที่ไหนก็ได้ หรือว่าอยู่ในอาคาร เฮ้ยถ้าหากอยู่ในอาคารนี่ก็คงจะยากมากเลยนะคะทุกคนปะ เราไปหากันเลย มาสถานีตำรวจ ตรงมาตรงมา เข้าประตูนี้ แล้วหันมาตรงนี้จุดที่หนึ่งนะคะทุกคน โอเคได้มาหนึ่ง จุดที่สองตรงนี้นะคะทุกคน ตรงหลังป้ายตรงนี้ จุดที่สอง จุดที่สามตรงนี้นะคะทุกคน จุดที่สี่ใต้สระน้ำนะคะ ตรงนี้ โอเค จุดที่ห้าตรงนี้นะคะทุกคน ตรงสถานที่รับเลี้ยงเด็ก นี่ อุ๊ยใช่ไหม จุดที่หกตรงนี้นะคะทุกคน นี่เก็บ ตรงนี้ก็คือจุดที่เจ็ดนะคะทุกคน ตรงร้านขายสินค้า ตรงนี้เป็นจุดที่แปดนะคะทุกคนอาจจะดูยากนิดนึง ถ้าหากเราดูไกลๆนี่ก็จะไม่เห็นเลย ตรงนี้ที่แปด ตรงนี้เป็นจุดที่เก้านะคะทุกคน จะเอายังไงวะเนี่ย ตรงนี้ อึ๊บ อ้าว เมื่อกี้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สิบนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นจุดที่สิบเอ็ดนะคะทุกคน โอ้นี่ไงทุกคน ตรงนี้อันที่สิบสองในโรงยิมของโรงเรียน ทุกคนอันที่สิบสามตรงหลุมศพนะคะ เมื่อกี้พี่ไม่ได้อัด พี่ลงมาก็คอมไพล์เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่เข้ามามันก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน สิบสาม อันที่สิบสี่ตรงนี้นะคะ ตรงที่สร้างบ้านข้างบนสุด เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นวันเนี้ยขึ้นมา ตรงนี้ อ๋อ เพราะว่ามันมืดนี่เอง อันที่สิบห้าตรงร้านขายอาหารค่ะทุกคนเดินเข้ามา ก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้ นี่ได้แล้ว อันที่สิบหกตรง auto shop นะคะทุกคน มันจะอยู่ตรงนี้ ต่อไปอันที่สิบเจ็ดตรงขายเบอร์เกอร์นะคะทุกคนที่โรงหนัง เก็บ โอเค สิบเจ็ด ต่อไป สิบแปด ตรงขึ้นสนามบินนะคะทุกคนตรงนี้ อุ๊ย เกือบเก็บไปแล้ว ตรงที่สิบเก้า ตรงบุ๊กดินเนอร์ค่ะทุกคน เก็บเลย ตรงนี้ที่ยี่สิบค่ะ ที่หลังโบสถ์ ยี่สิบเอ็ด ในโรงพยาบาลค่ะทุกคน เดินเข้ามาจากประตูห้องเอ็กซเรย์นะคะทุกคน มันจะอยู่ตรงนี้ ต่อไป ยี่สิบสอง ค่ะทุกคน โอ้โห หาตั้งนานอยู่หลังทีวีนี่เอง ตรงนี้ เนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ขอบพายสำเร็จยังไม่เก็บเลย มันจะอยู่ข้างหลังทีวีนะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มันจะอยู่ตรงทาวน์เฮาส์ค่ะทุกคน ถ้าหากทุกคนเดินเข้ามาเนี่ย เข้ามาตรงนี้ หันมามันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ยี่สิบสาม โอเค เหลือสองชิ้นต่อไป ชิ้นที่ยี่สิบสี่จะอยู่ใต้ถนนตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่มันจะอยู่ตรงนี้ ชึบ โอเค ต่อไปชิ้นสุดท้ายอยู่ตรงไหน ชิ้นสุดท้ายค่ะทุกคนหาตั้งนานอยู่ข้างหลังโรงหนังนี่เอง มิน่าไม่เห็นดูนี่นะทุกคน เวลาวิ่งผ่านอย่างเงี้ย มัน มันมองไม่เห็นค่ะ โอเค ชิ้นสุดท้าย เรียบร้อย ปลดล็อกรถรองเท้ามีเล็บด้วย และอันสุดท้ายคิดว่าน่าจะหายากมากเลยทุกคนต้องใช้เวลานานแค่ไหนวะเนี่ยปะสุดท้ายว่ามีกี่อันเคกด โอ้โห สามสิบห้าอัน โอ้ทุกคนเห็นไหม อันแรกก็อยู่ข้างบนนู่น ก็ถือว่ายากแล้วปะเรามาล่าหาลูกอมกันเลย ยากแค่ไหนเราก็จะหา อุ๊ย ไม่ใช่นี่หว่า จะขึ้นมาทำไม หนึ่ง ชิ้นที่สองอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน กดตึ๊บ โอเค ปะ นี่ ชิ้นที่สองจะอยู่ใต้น้ำนะคะทุกคน ชิ้นที่สามอยู่นี่ค่ะทุกคนใต้หลังคาโรงพัก จุดที่สี่จะอยู่ในนี้นะคะทุกคนเดินทะลุเข้ามาตรงนี้นี่อยู่ข้างบนนี่ เก็บเลย ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ห้านะคะทุกคน อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันแบบ มันหลบดีซะเหลือเกิน เราจะเห็นแวบๆหนึ่งอยู่ นี่เข้ามามันจะอยู่ตรงนี้ นี่ ทุกคนจะมองเห็นอยู่นะคะ นี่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 เห็นไหมเนี่ย โอเค ชิ้นที่ห้า ตรงนี้ชิ้นที่หกค่ะทุกคน ตรงที่ร้านขายมอเตอร์ไซค์ ตรงร้านนี้นะคะทุกคน จุดที่เจ็ดจะอยู่ตรงนี้นะคะ หลังตรงมัดอาหาร เราจะเดินมาข้างหลัง มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน จุดที่เจ็ด จุดที่แปด จุดที่แปดก็คือจุดที่มีบิตคอยน์นะคะทุกคน พี่ได้ทำคลิปสอนการหาบิตคอยน์แล้วก็เพชรไว้แล้ว โอเค ทุกคนก็เข้ามาเก็บชิ้นที่แปดได้ เก็บเลย ก่อนหน้านี้พี่ทำคลิปตรงที่เป็นบิตคอยน์เป็นจุดที่แปดใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สิบ มันจะอยู่ใกล้ๆกัน พี่จะทำคลิปให้ตรงนี้เป็นจุดที่สิบ แล้วก็อีกก่อนหน้านี้เป็นจุดที่แปดนะคะ โอเค เก็บเลย จุดที่เก้าค่ะทุกคน จุดที่เก้าก็คือตรงรูปหัวฟักทองตรงนี้ค่ะ โดยการใช้บันไดไต่ขึ้น อืม ถ้าหากเราไม่ใช้บันไดไม่รู้ว่าจะขึ้นด้วยวิธีไหนแหละ จุดที่เก้าตรงนี้ค่ะทุกคน ถ้าหากทุกคนเดินเข้ามานิดนึงเนี่ย นี่ข้างในก็จะมีชิ้น ชิ้นลูกอมตรงนี้อยู่ อ่า จุดที่เก้า จุดที่สิบเอ็ดเป็นร้านขายหนังสือนะคะ พี่สงสัยว่าอันที่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า กระโดดดู กระโดดหาดู อ่ะ จุดที่สิบเอ็ดอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน จะอยู่ใต้ตรงนี้ โอเคค่ะน้องๆ ชิ้นที่สิบสองจะอยู่ตรงหน้าหัวฮาโลวีนตรงนี้นะคะ พอดีพี่ไม่ได้อัดเมื่อกี้ มันจะอยู่ข้างในนี้ อืม พอดีไม่รู้ไงว่าจะอยู่ข้างในนี้ ก็เลยเดินมาดู สรุปก็คือมี มา ต่อมาชิ้นที่สิบสามจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน จะอยู่ตรงโรงหนังของโรงเรียน นี่จะอยู่ตรงนี้ ชิ้นที่สิบสามไม่ถึงต้องใช้บันได ต่อไปชิ้นที่สิบสี่ ชิ้นที่สิบสี่ค่ะทุกคน ชิ้นที่สิบสี่เนี่ยจะอยู่ข้างหลังโรงเรียนนะคะทุกคน ให้ทุกคนตรงมานี้แล้วก็มาเก็บตรงนี้ได้เลย ตรงนี้กระโดด นี่ชิ้นที่สิบสี่ ชิ้นที่สิบห้าค่ะทุกคน ชิ้นที่สิบห้าเนี่ยจะอยู่ข้างหลังสถานีดับเพลิงนะคะทุกคน ให้ตรงมาแล้วก็จะมีซอกเล็กๆตรงนี้ให้เราเก็บ นี่เดินเข้ามาเลย โอเค ชิ้นที่สิบห้าแต่ออกไม่ได้ อุ้ย โอเคค่ะทุกคน ชิ้นที่สิบหกก็คือข้างในนี้นะคะ พอดีเรายังไม่ได้ตั้งใจถ่ายไง นึกว่ามันไม่มี เออ ชิ้นที่สิบหกก็คือข้างหลังตู้เซฟนี้นะคะ ต่อไปชิ้นที่สิบเจ็ด ชิ้นที่สิบเจ็ดนะคะ จะอยู่ข้างในนี้โดยการกดปุ่มตรงนี้ โอเค ก็จะมีบันได อ่ะ กระโดดขึ้น นี่ค่ะทุกคน ชิ้นที่สิบเจ็ดจะอยู่ตรงนี้นะคะ ใต้หลังคาทาวน์เฮาส์ ชิ้นที่สิบแปดจะอยู่ในนี้ค่ะทุกคน เมื่อเราเดินมาถึงห้องนี้แล้วนะคะ ให้เรากดไฟตรงนี้ อุ๊ย ไม่ใช่ กดปึ้ง ก็จะมีรูเปิดให้เราลงนะคะ เข้าไปข้างใน และชิ้นที่สิบแปดจะอยู่ตรงกล่องอาวุธตรงนี้ โอเค ต่อไปชิ้นที่สิบเก้า ชิ้นที่สิบเก้าจะอยู่ข้างในนี้ค่ะทุกคน ให้ทุกคนเอาที่นอนมาวางไว้ตรงนี้นะคะ ให้หัวหันไปฝั่งนู้น นี่ เอา อะไรวะเนี่ย เราต้องรีบ เราต้องทำเวลาแล้ว เฮ้ย ทุกคน เออ เรียบร้อย ต้องมีเครื่องอันนี้นะคะ ทุกคน ไม่งั้นนี่เก็บไม่ได้ เราต้องเร็วหน่อย ตรงนี้นะคะ ทุกคน ชิ้นที่ยี่สิบ โอ้โห แอบสมิธเชียว ปะ ต่อไป โอเคค่ะ ตรงนี้ชิ้นที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ทุกคน เก็บเลย ชิ้นที่ยี่สิบเอ็ดมันจะอยู่ใต้น้ำตกนี้นะคะ ทางเข้าก็คือตรงนี้ ชิ้นที่ยี่สิบสองจะอยู่หลังต้นไม้นี้นะคะ ทุกคนจะอยู่ข้างหลังบ้านที่เป็นแคมปิ้งตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนตรงมาแล้วก็จะอยู่ข้างหลังต้นไม้นี้ จากที่เราออกจากน้ำตกนะคะ โอเค เก็บเลย ต่อไปชิ้นที่ยี่สิบสาม โอเคค่ะ ทุกคนชิ้นที่ยี่สิบสามนี่จะอยู่ข้างในรถไฟนะคะ ให้ทุกคนลงมาอุโมงค์รถไฟแล้วก็นั่งรถไฟมันจะอยู่ตรงข้างหลังคนขับค่ะ โอเค เก็บเลย เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย อ่ะจอด ชิ้นที่ยี่สิบสี่ค่ะ ทุกคนจะอยู่ใต้ ใต้ เอ่อ อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ ใต้สะพานไม้ตรงนี้ค่ะ แถวๆใกล้เรือมันจะอยู่ข้างในน้ำ โอเค ตรงนี้ ไป ต่อไปชิ้นที่ยี่สิบห้า โอเคค่ะ ทุกคน ต่อมาชิ้นที่ยี่สิบห้านะคะ ให้ทุกคนวาร์ปมาที่เกาะพาราไดซ์ไอแลนด์ หรือบ้านเลขที่สามสิบหกนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเลี้ยวขวา แล้วก็ตรงมาเลย ตรงมา ตรงจุดตรงนี้นะคะ ก็จะมีก้อนหินสีน้ำตาล นี่ แล้วให้ทุกคนเก็บเลย ไป ต่อไปชิ้นที่ยี่สิบหก ต่อมาชิ้นที่ยี่สิบหกนะคะ ให้เรามาบ้านหลังที่ยี่สิบสี่ กดวาร์ปมา แล้วเราก็เดินไปข้างหลัง ข้างหลังบ้านหลังนี้ เดินลงมา เดินลงมาเลย เราก็จะเจอรูเล็กๆตรงนี้นะคะ ให้เราเดินเข้ามาข้างในเลยค่ะ นี่ทุกคน อันนี้ชิ้นที่ยี่สิบหก จะอยู่ใต้หินตรงนี้ค่ะ ไปเก็บเลย ต่อมาชิ้นที่ยี่สิบเจ็ด โอเคค่ะ ทุกคนให้น้องๆทุกคนวาร์ปมาบ้านหลังที่สามสิบเอ็ดนะคะ ปึ๊บ เมื่อเราวาร์ปมาบ้านหลังที่สามสิบเอ็ดเสร็จแล้วให้น้องๆลงมาข้างล่างตรงนี้ และถ้าหากน้องๆเจอรูตรงนี้ให้น้องๆเข้ามาข้างในเลย เออ เข้ามาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็ตรงมา ตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงมา นี่มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ไปชิ้นที่ยี่สิบเจ็ด เก็บเลย นี่ทางออกก็จะเข้าแล้วก็ออกทางเดิม ตรงมาเรื่อยๆแล้วก็ออกตรงนี้ นี่ ชิ้น ยี่สิบแปด ก็จะอยู่ใกล้ๆชิ้นที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะทุกคนให้ทุกคนวาร์ปมาบ้านหลังที่ สามสิบเอ็ด เหมือนเดิม แล้วก็ให้ทุกคนหันมามองต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ สาม ต้นตรงนี้ แล้วให้ทุกคน มองดูต้นข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงมา ตรงมา แล้วก็นี่ ลำต้นของมันก็จะมีลูกกวาดตรงนี้ แล้วก็เก็บเลย ชิ้นที่ ยี่สิบแปด ชิ้นที่ ยี่สิบเก้า ให้ทุกคนวาร์ปมาบ้านหลังที่ สามสิบ ค่ะ กดวาร์ปมา และให้ทุกคนตรงไปที่ภูเขาตรงนี้ ตรงมาเลย ลูกกวาดก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ชิ้นที่ ยี่สิบเก้า เก็บเลย ต่อมาชิ้นที่ สามสิบ ค่ะ ให้ทุกคนวาร์ปมาบ้านหลังที่ สามสิบ เพราะว่าตอนนี้พี่เจอแล้ว เหมือนเดิม ให้น้องๆวิ่งวนตรง ต้นไม้ข้างบนนะคะ ก็จะเจอตรงนี้ ก็จะอยู่ข้างหลังเกาะสุดๆท้ายตรงนี้เลย ท้ายของเกาะนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เก็บเลย ชิ้นที่ สามสิบ โอเค ต่อไปชิ้นที่ สามสิบเอ็ด ชิ้นที่ สามสิบเอ็ด ให้ทุกคนมาที่หลังโรงเรียนนะคะ ตรงนี้ แล้วให้ทุกคนตรงมาเลย มันก็จะอยู่ตรงนี้ โอ้โห แอบสมิธเลย มันก็จะอยู่ต้นสนต้นใหญ่ต้นนี้นะคะ สีที่แตกต่างจากเพื่อน ต้นแรกเลย โอเค เก็บ ดูออกใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหน โอเค เก็บเลย สามสิบเอ็ด ต่อไปชิ้นที่ สามสิบสอง ค่ะ โอเคค่ะทุกคน ต่อมาชิ้นที่ สามสิบสอง ให้น้องๆวาร์ปมาตรงบึงนี้ก็ได้นะคะทุกคน และทุกคนก็ตรงมา ก็จะเจอต้นไม้ต้นนี้ โอเค ชิ้นที่ สามสิบสอง เก็บเลย ไปต่อไปชิ้นที่ สามสิบสาม ชิ้นที่ สามสิบสาม ให้ทุกคนวาร์ปมาบ้านหลังที่ สามสิบสาม นะคะ แล้วก็เดิน เดินมา เดินมาข้างหลัง แล้วก็จะเจอตรงนี้ค่ะทุกคน กระโดดเลย นี่ ได้แล้วชิ้นที่ สามสิบสาม ต่อไป ต่อมาค่ะ ให้ทุกคนวาร์ปมาบ้านหลังที่ สามสิบสี่ แล้วก็หันหลังตรงมาเลยค่ะ ตรงมาตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็กระโดด นี่ทุกคน ชิ้นที่ สามสิบสี่ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เก็บเลย โอเคค่ะ ชิ้นที่ สามสิบห้า เนี่ยจะอยู่ตรงข้างหลังทาวน์เฮาส์นะคะ ให้ทุกคนตรง ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เดินมา แล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วก็เดินตรงไปเลย นี่ไงทุกคน พี่ไม่เห็นไง เพราะว่ามันบัง มันบังอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย ใครจะมองเห็น เออ นี่ให้ทุกคนตรงมา แล้วก็เก็บตรงนี้เลย ชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่ สามสิบห้า ครบเรียบร้อยแล้ว ความจริงก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องเก็บให้เหนื่อยนะ เพราะว่าเรามีรถอยู่แล้วไง เออ ก็เพื่อคนดูนะ เพื่อน้องๆทุกคน ใช้เวลา สาม ชั่วโมงในการหา โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยนะ หาโคตรเหนื่อยเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย